สวัสดีครับพี่น้องครับอันนี้คนบ้านนาครับ มื้อนี้ ออกมาช่วง บ่ายๆนะครับเด้อ หญ้าอันนี้ก็เสียว่างมื้อเช้าครับเสียหญ้ามื้อเช้านี้ก็ ส่งแปลนจักหน่อยแล้ว ครับ มื้อเช้านี้รถติดอยู่แถวๆนี้ครับ มันติดดอกมันเป็นรถเขาเอิ้นไอ้ จังหวะ มันมื่นเนาะ มันมื่นนะครับถนนมื่นก็เลย รถฟรีอย่าว่าติดรถฟรี ครับฟรีเติบอยู่ อันนี้ ช่วงนี้ก็ หญ้าหลายครับหญ้าหลายจักหน่อยก็สิแต่ละไร่แต่ละนาเพิ่นก็พากัน ตัดหญ้าครับ อันนี้บักหุ่งของพ่อก็สิเหลืออยู่ประมาณ สองคันนาครับสองคันนาครับ สิปากไปก็ยี่สิบกว่าต้นนะครับอันนี้พ่อท่านได้ตัดตัดท่านได้แล้วเพิ่นตัดไปแล้วสองคันนาครับ อันนี้ก็คือ ต้นบักหุ่งครับ อันนี้ ทานตะวันครับบักหุ่งครับ หุ่งแขกดำครับ อันนี้เป็นแตง เอ๊ะแต่ได้ยินว่าพ่อว่าแตง แตงข้างเอ้ยแตงอิหยังก็แตงไทยแหม แต่หน้าตามันคือคือแตงข้างมากกว่าเดะนี่ เออเดี๋ยวจั่งใดเดี๋ยวมาเฮ็ดข้างให้มันนะครับบ่รู้ว่าเป็นแตงแตงข้างหรือแตงไทย แต่มันเหมือนแตงข้างนี่เนาะ แตงข้างเดี๋ยวพ่อบอกว่าเฮ็ดมาเฮ็ดข้างอยู่เดี๋ยวครับต้องมาตั้ง ตั้งเสา ทางพุ่นจักหน่อยครับ ตรงนี้เป็นเออนี่นี่เพิ่นก็ให้เฮ็ดจักหน่อยแล้ว ครับอันนี้เป็นบักหุ่งเก่าที่ของปีปีที่แล้วครับ อยู่ได้สองสามปีแล้วล่ะนี่บ่ตายครับอยู่ได้ ได้กินทุกปีนำอยู่ครับแล้วก็ปีนี้ปลูกเพิ่มอีกห้าสิบต้นของ มะละกอแขกดำนะครับ เอ้าต้น ต้นนี้เป็นหมากดีอยู่แต่ว่า คือ ลักษณะเหมือนสิบ่รอด เป็นไดน้อ หากเน่าหึงได้บ่ครับฝนตกต่อเนื่องเนาะ ฝนตกต่อเนื่อง อันนี้เป็นอิหยังเนาะผมปลูก ปลูกใหม่มันมีอั่นถั่วลันเตากับ อ่าอ๋อ อันนี้น่าสิเป็นน้ำเต้าครับน้ำเต้านึกออกแล้วน้ำเต้าครับ น้ำเต้า เต้าอัน ผลกลมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมาเฮ็ดข้างให้มันจักหน่อยมันเลื่อยไปนำข้างนะครับน้ำเต้าผลกลม ครับ น้ำเต็มสายนะครับเดี๋ยวมื้อแลงมาใส่เบ็ด จักหน่อยครับ ตอนนี้ก็ช่วงนี้ก็สิหาเหยื่อใส่เดือนนะครับเหยื่อใส่เดือนนะครับ เดี๋ยวมาใส่เบ็ดหาเหยื่อก็สิหาน้ำขอบไป รอบต้นบักหุ่งนี่ล่ะเสียไปหญ้าไปจักหน่อยเอ้ยเสียหญ้าไปจักหน่อยเดี๋ยวก็ได้เก็บใส่เดือนไปนำครับ โอเคครับเดี๋ยวช่วงเย็น ใส่เบ็ดกันครับ ตอนนี้ ขึ้นเถียงนาจะข้าวก่อนเอาของไปเก็บก่อนครับ อันนี้สูบพ่อสูบน้ำเขาน่านเอ้ยเขาไอ้ สาแปรเต็มนะครับเด้อนี่ เพราะว่าให้มันอยู่จนฮอดต้นกล้วยว่าซั่น ก็ใกล้ฮอดแล้วล่ะ แวะมาถึงหน้าจะเข้าก่อนครับ สวัสดีครับ โอ้คือมาฮอดก่อนเถอะเนาะ <laughs> นี่แม่บ้านเพิ่นมาน้ำกันนะครับเดี๋ยวเพิ่นสิไป ซอย อันหาไส้เดือนซอยครับอ่ะเอาโอเคพี่น้องเดี๋ยวว่างของก่อนเดี๋ยวไปหาไส้เดือนนะครับ